ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งานวัดห้วยขวางค่ะ งานวัดนะคะที่อยู่แบบว่าอยู่ตรงห้วยขวางนี่เองเลย ไม่ต้องรอช้าค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในงานมีอะไร ไปดูกันเลย ทำอะไรกันตรงนี้ แวะเหรอ
แวะยิงปืนยิงปืน
กำลังนึกกำลังนึกว่ากำลังเล่น พับจี ปืนสั้นของ พับจี
อันนี้คือปืนใส่ลูกเก้า
พีเก้า พี เก้าศูนย์ ใช่ใช่ พี เก้าศูนย์ไง ก็ปืนสั้นใน พับจี มันคือ พี เก้าศูนย์ ใช่ไหมทุกคน อ่ะ
แค่เล็งก็เบี้ยวแล้วอ่ะ ไอ้ดาวยังเลือดเต็มดวงเนี่ย
ทำไมไม่
ไอ้เหี้ยซ้อมได้ดอกเดียว
ไม่ ไม่ได้จ่ายตังค์ซ้อม
เมื่อกี้ได้อะทุกคน แต่เมื่อกี้แค่ซ้อมเขาให้ฟรี
บาจาเล่นได้ครับ
ตอนนี้ซื้อแล้วแปดดอกร้อย
ลองเล่นดูก่อนได้พี่ชายลองเล่นดูก่อนได้ ลองเล่นดูก่อนได้ครับ
หนึ่งไปแล้ว เอฟ
ก็ร้อน
เอฟ เอฟ กี่ดอก
เลิกแล้ว
กี่ดอก
เอฟสอง เอฟสองร้อยแล้วนะทุกคนไม่ได้อะไรเลย
ไม่ อย่าเพิ่ง ไม่ มึงไปครบก่อน ไปครบ
ดูค่ะ คนพาเรามาเขาชอบ เขาชอบสาวๆ
ดูตาไม่ก็ผิด
ดูคนร้องเพลง
อ๋อฟังเพลงเนาะเพื่อความสุนทรีอ๋อชอบเพลงเพลงขาวไหม
เพลงขาว
อ๋อเพลงใหญ่ไหม
ขาวเหลือง
พี่นั่นหนูนั่งได้ไหมอ่ะ
ฮะ
อันนี้หนูนั่งได้ไหมอ่ะ
อะไร
อันนี้หนูนั่งได้ไหม
โอ้
จะเอาตุ๊กตาไหม
เอาอีกสิ อีกรอบนึง
เล่นไปกี่ตัว เล่นไปห้าหกตัวเขาบิงโกแล้วอ่ะ
เออใช่เล่นไป
สิบไปเจ็ดสิบเพิ่มมาอีกสิบบาทไป
หน้าเราเหวอเลยอ่ะ
นี่นี่ไง น่ากินมากเคยกินไหมคะ กินไหม พี่ขายยังไงคะ แท่ง แท่งละกี่บาทอ่ะ เอาเอา
อร่อยไหมของฟรีอ่ะ
ฮัลโหล
รอคนบางคนนะคะ
ทำไมกินคนเดียวอะคะ
รอคนบางคนนานไม่ไหว
ซื้อมาฝากไหมคะ แล้วของฉันล่ะ แล้วของฉันล่ะ
ไม่อ้วนอ้วนอ้วนอย่ากิน
สมัยก่อนนะคะ อุ้มก็เคยเคยกินอยู่ตอนเด็กๆอะเป็นรถโรงเรียนแบบเขาจะเอามาแจก เอามาแจกที่โรงเรียนอะ
ใช่มันมีทั้งไมโลทั้งโอวัลตินเลยเนาะ
แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าว่ามันคืออะไร ได้กินแล้ววันนี้อร่อย
อันนี้เกิดทันเหรอเนี่ย
ทัน
<laughs> เจ๊เอากี่ถุงคะ
สี่กล่องค่ะ
เออสี่ก่อน
มากันหกคน
<laughs>
คะเอารถอะไร สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาทุกคนไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้อุ้มด้วย แล้วพบกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ